ถ้ำศิลา ถ้ำกาลศิลานะครับ นี่ภูเขาอิสิคิลิครับ ที่พระโมคคัลลานะได้มาสำเร็จอรหันต์ แล้วก็นิพพานอยู่ที่ภูเขาลูกนี้นะครับ ไม่ใช่เขาคิชฌกูฏนะครับ ซึ่งอยู่คนละลูกกันครับ เวลาขึ้นมานี่ก็จะก็ลำบากพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเรามีใจมีศรัทธาก็สามารถที่จะนำพาไปบูชาสักการะได้ แต่สิ่งสำคัญขึ้นมาถ้ำกาลศิลานี้ก็ต้องมีคนอินเดียขึ้นมาด้วยนะครับ จะได้ช่วยเรา เพราะว่ามันเปล่าเปลี่ยวพอสมควรนะครับ แม้แต่ในครั้งพุทธกาลภูเขาลูกนี้เป็นภูเขากินฤาษี ฤาษีเข้ามานี่ก็จะไม่ออกไป นั่นก็เขา safety ไว้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ป้องกันไว้ ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แต่ว่าเราจะได้เจรจา เพราะว่าบางทีเราก็ภาษามันก็ไม่ค่อยรู้กัน บางคนรู้ก็โอเคอยู่ ฉะนั้นถ้าเรามีคนอินเดียไปด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดี จะได้เจรจาภาษากันได้อย่างถูกต้อง เวลาขึ้นมาที่ภูเขาอิสิคิลิ หรือว่าถ้ำ <coughs> กาลศิลานี้ก็จะเป็นเดินทางมาก็ไม่ได้เหนื่อยมากนักหรอก แต่เราก็สบายๆนะครับ เดินทางไป แต่ว่าหนทางก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็มีเดินไปตามไหล่เขาตามอะไรธรรมดา ก็จะมีหินมีอะไรที่มันเป็นเขียบน้ำบ้างตามสภาพ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ยังไม่ได้พัฒนาที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือว่าเป็นแหล่งที่ให้คนได้ไป คนต้องใจจริงๆที่จะขึ้นไปได้ที่ถ้ำกาลศิลาแห่งนี้ ในครั้งก่อนหลังจากพระโมคคัลลานะได้ได้บวชที่วัดเวฬุวันแล้วก็มาอาศัยถ้ำกาลศิลาแห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้มีอุบายจากพระพุทธเจ้าแปดข้อครับไปอ่านดูได้ แล้วก็ได้มาจนได้สำเร็จอรหันต์ได้เจ็ดวันแปดวันก็ได้สำเร็จอรหันต์ ดังนั้นถ้ำกาลศิลาแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่สำคัญอีกถ้ำหนึ่ง แล้วก็พระโมคคัลลานะท่านก็ชอบมาพักผ่อนมาเข้าสมาบัติ แล้วก็จนนาทีสุดท้ายหรือว่าหลังจากที่พระสารีบุตรท่านนิพพาน พระสารีบุตรนิพพานในวันเพ็ญเดือนสิบสอง พระโมคคัลลานะก็นิพพานในวันแรม วันเพ็ญเดือนสิบสองกับห่างสิบวันอ่าสิบห้าวันนะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นคู่อัครสาวก สารีบุตรนั้นเป็นอัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศด้วยปัญญา พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เลิศด้วยอิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์มีเดช ในสมัยก่อนท่านก็ได้ทำบุญ แล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาไว้ พอได้มาเป็นคู่อัครสาวก ท่านก็ปฏิบัติพุทธกิจ ปฏิบัติ กิจของท่านอย่างสมบูรณ์ จนสุดท้ายท่านก็ได้ถูก โจร ทำลาย จนท่านก็นิพพานที่ตรงนี้ อันนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญใน ถ้ำกาลศิลาแห่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ ให้เราเข้าใจว่า ท่าน สำเร็จอรหันต์ที่ถ้ำกาลศิลาแห่งนี้ แล้วก็ท่านก็ได้นิพพานที่ถ้ำกาลศิลาแห่งนี้นะครับ ท่านก็ได้หลังจากถูกโจรทุบทำลาย ท่านก็ได้เข้าสมาบัติเข้า ประสานร่างไปลาพระพุทธเจ้า พระ นิพพาน พระพุทธเจ้าก็ถามว่า ท่านจะนิพพานที่ใด ท่านบอกว่านิพพานที่ถ้ำกาลศิลา นั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เรา มีโอกาสมีเวลาก็ควรที่จะไปกราบสถานที่สำเร็จอรหันต์ แล้วก็สถานที่ นิพพานของท่าน โมคคัลลานะ หรือว่ามหาโมคคัลลานะ ผู้มีอัครสาวกเบื้องซ้าย แล้วก็มีฤทธิ์มีเดช อันนั้นก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ก็ไม่ใหญ่มากนักครับ แต่ก็พักผ่อนได้ อย่างสบายที่เราเห็นนี้นะครับ เรียกว่าถ้ำกาลศิลา เป็นสถานที่ สำเร็จอรหันต์ แล้วก็นิพพานของ อัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เราได้รู้แล้วก็เข้าใจในสถานที่ แล้วก็จะได้ ไม่ได้ นั่นกัน เพราะว่าบางทีแล้วก็ไปชี้เอาแต่ที่เขาคิดสกูแต่ความจริงมันไม่ใช่ มัน คนละที่กัน แต่ที่นี้เป็นของแท้ original